สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles นะครับวันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง ลิงก์ด้านล่างหรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะและยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับก็จอยได้นะครับแต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับก่อนนะครับ โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องเอาน้ำแข็งมา ละลายด้วยครับ โอเคอุณหภูมิของเราเริ่มอยู่ที่แล้วครับตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทาง ถือว่าเริ่มโอเคนะ ไปดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรอาหารเหรอ อาหารก็ดีครับตอนนี้ โอเคเป็นปัญหาแล้วไง โอเคเติมน้ำเข้าบ่อของเราหน่อยเพราะว่าไม่งั้น ของเราจะลำบากเอาตอนหลังได้ ทีนี้ เรามาดูกันว่า Insulate Tile ของเราเนี่ยพอมันเสร็จหมดแล้วเนี่ย มันช่วยอะไรเราได้บ้างไหม อ๋อดินหมด Frostbite ตรงนี้โดน frostbite ละ โอ้ การหาดินของเราเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องยากแล้วครับ วันนี้ก็33แล้วครับเรา ได้เห็ดมากิน ก็ช่วยเรื่องอาหารของเราได้นิดนึง ปัญหาก็คือตอนเนี้ย มัน มองว่ามันยากมากเลยที่เราจะ หาอาหารทดแทน ดิน มันยากมากเลยอ่ะผมไม่มีอะไรมาทดแทนดินได้เลยตอนเนี้ย โอ้ทุบสะพังเกลี้ยงเลย โอเคตอนนี้เราเป็น insulate tile ทั้งหมดละ ใช้เวลามัน30กว่า cycle กว่าเราจะมาถึงขั้นนี้ได้ครับ เหนื่อยมาก <laughs> โอ้โห รอดมาได้แต่ผมมองว่านั่นแหละเรายังหาแหล่งอาหารที่มั่นคงไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนี้คือเรามีดินเยอะก็จริงแต่ว่า มันวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปครับ เราไม่มีแหล่งอาหาร แหล่งใหม่อ่ะเราต้องออกสำรวจ แต่การออกสำรวจเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ยาก มากๆ เพราะว่าการออกสำรวจออกไปนั้นหมายความว่าผมต้องสร้างโรงพยาบาลก่อน แล้วเราก็ต้องมีรถ เราต้องมีรถแบบว่า รถกู้ภัยด้วยเพราะ ว่าข้างนอกเนี่ยมันติดลบถึง200องศาเราไม่มีชุดอัตโมสูตรคือเราออกไปอ่ะ ยาก ถ้าเราไม่มีชุดอัตโมเนี่ยยากเลย ผมว่าเราอาจจะต้อง ใช้วิธีการ save แล้วก็ลองแวบไปดูว่าทางไหนที่ผมจะได้ไฟเบอร์บ้าง ตอนนี้ที่ผมตั้งความหวังไว้ก็คือไฟเบอร์จากต้น reed ซึ่งจะอยู่ใน biome ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเลยนะประเด็นเดี๋ยวดูก่อน ดาวตรงนี้มันมีไหม โอ้ไม่มีหรอ มันมีแค่ sandstone กับ tundra ตายตาย ผมไม่มี skill ซะด้วย โอเคทีนี้เราก็น่าจะต้องพยายาม ทำอุณหภูมิให้โอเคกว่านี้ ไหนดูซิว่า วันที่36โอ้ตัวนี้น่าสนใจนะ แต่เราไม่มีเอทานอลนะสิ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับแต่ว่าเราไม่มีฟอสฟอรัส <laughs> คือปลูกได้แต่เราไม่มีฟอสฟอรัสเลยดิเรามีไหมใน map น่าจะมีอยู่นะ แต่ว่าโอ้โห ไม่ง่ายอ่ะผมบอกเลย ทีนี้ผมจะบอกว่าผมมีแผน ที่บรรเจิดสุดๆ เราจะต้องใช้ Mechanic Door ผมจะทำ เป็น Vacuum Room โดยใช้ Mechanic Door พวกนั้น โดยที่เราจะ สร้างเป็นทางเชื่อมออกไปด้านนอก เพื่อออกไปสำรวจ เราอาจจะสำรวจได้ไม่ไกลนัก แต่เราน่าจะสู้กับอุณหภูมิได้อยู่ ทีนี้เราก็จะสร้างเป็น chamber เขาเรียกว่าเป็นทางเดินที่เป็นสุญญากาศ เสร็จแล้วเนี่ยตรงปลายเนี่ยเราจะต่อท่อเพื่อเอาออกซิเจนไปใส่ในนั้น เราก็จะต่อท่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกซิเจนใส่ จากนั้นก็ทำ vacuum chamber เป็น vacuum แบบ mechanical นะครับ ผมว่าน่าจะได้ คิดว่า เป็นทางเดียวที่เราจะออกสำรวจด้านนอกได้ครับ 5 ถึง 30 องศา 5 ถึง 30 องศาแปลว่าได้อะดิ ปลูกได้อะเนี่ย ไม่มีที่แล้วอะ ผมว่าด้านล่างตรงนี้น่าจะเหมาะ ถ้าเรา เปลี่ยนให้มันเป็นไอ้นี่ซะ เราจะทำห้องปลูกผักด้านล่างนี้กันครับ คืออย่างน้อยอ่ะ ถ้าใช้ไปไอ้เนี่ยมันน่าจะประหยัดกว่าไหม เพราะว่าตอนเนี้ยคือ 800 กิโลแคลเราใช้น้ำ 75 กิโลเลยนะ แล้วทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนเป็น ใช้น้ำประมาณ 70 กิโลแคลเท่ากัน แต่ว่า ได้ 600 กว่ากิโล ได้ 600 แคลไหม ผมว่าน่าจะคุ้มกว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ อย่างน้อยเราก็ลดปริมาณการใช้ดิน เราเอาดินไปปลูกมีวูดได้ครับ ผมว่าคุ้มกว่า ถ้าเราจะทำห้องปลูกตอนนี้ แล้วเราก็น่าจะมีความสามารถพอที่จะทำได้แล้วด้วย โอเค แต่เดี๋ยวเราสุ่มหาของดีๆมาใช้กันก่อน โอเค เน้นเมล็ดมาก่อน ด้วยความที่ duplicant ของผมอะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ในการ เก็บเกี่ยวผัก skill การปลูกผักของ duplicant ผมอะ ศูนย์ทุกคน <laughs> แย่ละ โอ้โห 14,000 ครับ น้ำเราน่าจะอยู่ได้อีกพักใหญ่อะผมว่า เดี๋ยวเราทำ temp shift plate ตรงนี้เพื่อละลายน้ำแข็งกัน เอ้า สวยละ ผมเผลอพังท่อไปด้วยอะดิ เรามีน้ำแข็งอีกหลายตันอยู่ ผมว่าเราน่าจะใช้ชีวิต โดยการใช้น้ำกับไอ้นี่ไปได้เรื่อยๆอยู่ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกเราต้องหาวิธีในการออกไปสำรวจข้างนอกให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราขาดการสำรวจไม่ได้ ผมต้องการไฟเบอร์สักอันหนึ่ง เพื่อทำ Atmo Suit จากนั้นพอทำ Atmo Suit ได้อะการสำรวจด้านนอกอะจะเป็นเรื่องง่ายครับ เราก็ต้องการตัว นี้ด้วยไฮโดรโปนิก กับหลอดไฟ มีแววรอดแฮะ <laughs> ใช้คำว่ามีแววรอดครับ ดูเหมือนว่าขีดความสามารถในการ ส่งออกซิเจนออกไปด้านนอกของผมเนี่ยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะติดปั๊มเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อ เสริม ในส่วนนี้ เพื่อผลิตออกซิเจนให้มากขึ้นครับ แฟรงค์ไปโดน frostbite ตรงไหนมา แฟรงค์ไปโดน frostbite ตรงไหนมา แย่ละ ไม่รู้ว่าแฟรงค์ไปโดน frostbite ตรงไหนมา อาจจะเป็นด้านในนี่หรอ โอ้ตรงนี้แน่เลย ถ้างั้นเราต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนจากนั้นปล่อยน้ำลงมา โอเค จากนั้นเราจะเปิดตรงนี้ ทีนี้น้ำมันก็จะลูบลงมาด้านล่าง แล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิ ช่วยเพิ่มอุณหภูมิตรงนี้ เพื่อไม่ให้คนงานของผมถูก frostbite โอเค ตอนนี้ข้างในเนี่ยเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหม เราเริ่มโอเคแล้วล่ะ ด้านในนี้อุณหภูมิก็ลดไปเยอะละ เดี๋ยวรอแฟรงกี้หายเข้ามาทำงานต่อ แต่อาหารเราจะหมดแล้วเนี่ย โอเค พอสูบออกซิเจนได้มากขึ้นก็ ออกซิเจนก็ล้นระบบอีก ไหนดูซิวันนี้ได้อะไร โอ้โห ได้ของไม่ดีครับ เดี๋ยวเราสุ่มกัน โอเค เราไปสุ่มหาของดีๆกันครับ เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่ง โอเค ผมเล็งแล้วผมว่าเอาอาหารมาก่อนดีกว่า เพราะอาหารเรามัน กำลังจะขาดแคลนพอดี ช่วงเปลี่ยนถ่ายที่เราแบบเตรียม เราเตรียมจะปลูกผักกันแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอ ไฮโดรโปนิกผมเสร็จก่อน ยังโดน frostbite อยู่ไหม น่าจะไหม้แล้วมั้ง เพราะรู้สึกเหมือนตรงนี้ อุณหภูมิตรงนี้มันลดลงไปเยอะละ หรือไม่เราก็ต่อท่อเป็นทางเดินเหรอ ต่อท่อเป็นทางเดินสองแบบท่อคู่อย่างเงี้ย แล้วก็เอา insulate tile หนีบ เพื่อสำรวจ ลงทุนเกิน ไม่มีทางเลือกดูเลย ขนาดออกซิเจนยังกลายเป็นออกซิเจนเหลวอะ <laughs> สภาพ เราต้องการแร่ครับตอนนี้ ซึ่งผมมองว่าถ้าพอเป็นไปได้หน่อยนะ ก็คือแร่ตรงนี้ โอเค เราได้ไฮโดรโปนิกมาแล้วตอนนี้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอะ ที่ผมอยากได้เลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัว ชุดที่ทำชุด แต่เราก็ยังไม่มีไฟเบอร์ทำชุดอยู่ดี ยังไม่ต้องวิจัยก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อน เก็บดินเก็บอะไรไว้ก่อนก็ได้ โอเค ผมรู้แล้วเราจะวิจัยอะไร ห้องน้ำครับ นี่ ผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ตัวควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมอุณหภูมิตรงนี้ละ สัก 40 องศาเนี่ย ผมว่ามันเริ่มโอเคละ เราจะได้ประหยัดไฟไปหน่อยนึงด้วย งั้นเดี๋ยวเราต้องเรียนตัวควบคุม อุณหภูมิ thermo sensor นี่ต้องเรียนอันนี้ครับ โอเค วันที่ 42 ก็ ในที่สุดผมก็สามารถปลูกผัก ในที่แห่งนี้ได้สักทีหนึ่ง ลบ 200 องศาแต่เราสามารถปลูกผักได้ครับ ไง เจ๋งวะล่ะ อ๋อ ตรงนี้ น่าต้องใส่เป็นบิตแทนนะ ตรงนี้ไม่ได้ ผมต้องต่อท่อแยกออกมา เพราะว่ามันกลายเป็นน้ำนิ่งครับ เราต่อท่อเข้ามาต่างหากตรงนี้ก็ได้ อาหารเราหมดซะแล้ว เดี๋ยวเราเอาอาหารจาก care package แล้วกันครับ อีก 30 วิน่าจะทนไหว ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ